ทั้งหมดทำความเคารพ
อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เรื่องการแสดงทัศนะเนาะอ่ะคราวนี้ทบทวนนะครับ เรื่องของทัศนะนะครับ ตามความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บอกว่าทัศนะคืออะไรเอ่ย ความเห็น อ่ะหยุดหยุดหยุด ทุกอย่างมันมีการเห็นหมดเลยถูกไหม ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของความเห็นนะครับ เป็นการแสดงความคิดเห็นดังนั้นทัศนะคืออะไรก็ตามที่เป็นมุมมองของผู้ที่ส่งสารก็คือผู้พูดหรือผู้เขียน เป็นสิ่งที่คนอื่นเห็นต่างได้ไหม ได้ปะความเห็นได้ ทัศนะคือความเห็นความคิดเห็นเราอาจจะมีความเห็นหรือมีความรู้สึกต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน เช่น อ่ะเอาง่ายๆเอ่อดอกไม้หนึ่งดอกนึกภาพตามนะ เราสามารถรู้สึกยังไงกับมันได้บ้าง
หอม
สวยกับหอม มีใครรู้สึกว่าไม่สวยได้ไหม
ได้
มีใครรู้สึกว่ามันฉุนมันเหม็นได้ไหม
ได้
อันนี้เป็นเรื่องของทัศนะหรือความคิดเห็น ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีในเรื่องของการแสดงทัศนะคือความเห็น ซึ่งความเห็นมันจะไม่ใช่อารมณ์ มันจะต้องมีคำว่าเหตุและผลมาประกอบ ทำให้น่าเชื่อถือว่าอ๋อความคิดเห็นนั้นมันมีน้ำหนัก มันมีที่มาที่ไปอย่างไร ดังนั้นการใช้การแสดงความคิดเห็น มันคล้ายๆเหมือนกับการเราเราโต้เถียงโต้แย้งกัน ถ้าเป็นการเถียงคือการใช้อารมณ์ แต่ถ้าแสดงความคิดเห็นคือมีเหตุผลมาประกอบ อยู่บนพื้นฐานของความคิดเห็น แล้วก็เหตุและผลเป็นหลัก เข้าใจเนาะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาฝึกแสดงทัศนะกัน มีสองวิธีนะครับในการส่งสารก็คือมีการเขียนกับการพูด แต่เพื่อให้เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็สามารถเป็นการสื่อสารที่ง่ายและไว เราจะมาฝึกพูดแสดงทัศนะกันวันนี้นะครับอ่ะเริ่มเลยเพื่อจะได้ไม่ช้านะครับ วันนี้เดี๋ยวจะสุ่มคนและสุ่มคำที่เราจะแสดงทัศนะกัน เดี๋ยวจะมีคำมาให้นะครับ และให้เราลองแสดงความคิดเห็นนะครับ ว่าเรามีความคิดเห็นกับถ้อยคำนี้อย่างไร เด็กๆดูดีๆนะ ความเห็นไม่ใช่การให้ความรู้นะ เราจะไม่อธิบายยืดยาวว่าไอ้คำนี้แปลว่าอะไร ถ้าเป็นการอธิบายความหมายจะเป็นการพูด เอ่อ ให้ข้อเท็จจริง แต่เราต้องแสดงมุมมองที่มีต่อคำคำนี้นะครับ อ่ะ อยากลองเลยไหมหรืออยากดูตัวอย่างก่อนสักตัวอย่างหนึ่ง
ตัวอย่าง
อ่ะสักตัวอย่างหนึ่งเนาะ นะครับอ่ะพร้อมนะ อันนี้เอาง่ายๆเอาง่ายๆเป็นเป็นแบบทดสอบซ้อม ฮะ คนเดียวคนเดียวคนอ๋ออะไรอ๋อทางคาบนี่เหรอเดี๋ยวลองดูว่าคำนี้เจอสักกี่คนอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มดูก่อนอันนี้เป็นคำเซตที่หนึ่งจะได้ไม่เยอะเกินไปอ่ะลองดูนะจะได้คำว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวจะพูดให้ดู
เศรษฐกิจ
โอ้ได้เรื่องง่ายเลยเศรษฐกิจ อ่ะโอเคนะครับ ใช้เวลาพูดประมาณกี่นาทีดี
ไม่ใช่
ใช้เวลาพูดประมาณกี่นาทีดี แป๊บนึงนะครับ
สามสิบวิครับ
แป๊บนะครับ
สิบวิยังยืนอึ้งอยู่เลย
อ่ะ
ไม่ต้องเครียดเจสสิก้ามันทำไม
อ่ะดูนะเศรษฐกิจนะครับเราใช้เวลาพูดประมาณสามถึงห้านาทีพอไหม ฟังที่พูดและดูว่าอันไหนเป็นความคิดเห็นนะครับ อ่ะพร้อม ห้าสี่สามสองหนึ่งเศรษฐกิจทุกคนคงเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินหรือเรื่องของการค้าขายแต่จริงๆแล้วเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนทุกคนในระบบของสังคมที่อยู่ร่วมกันถ้าไม่มีคนไม่มีสังคมมันก็จะไม่มีเศรษฐกิจเศรษฐกิจเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการขับเคลื่อนความเจริญก้าวหน้าของประเทศหรือสังคมของคนนั้นได้ดังนั้นเศรษฐกิจมันไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นเรื่องของคนทุกคนแม้กระทั่งคนที่เป็นถึงระดับนายกรัฐมนตรีนักการเมืองคนที่กำกับนโยบายจนถึงแม่ค้าพ่อค้าที่เป็นชาวบ้านธรรมดา ดังนั้นทุกคนจึงมีความสำคัญแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคำว่าเศรษฐกิจทั้งหมดสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับคนในสังคมจะเข้าใจและจะช่วยกันผลักดันหรือขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างไรถ้าทุกคนให้ความร่วมมือมีความโปร่งใสมีความขยันแล้วก็ช่วยกันพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองด้วยการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดช่วยกันสร้างรายได้สร้างมูลค่าทางการทางการค้าให้กับประเทศสิ่งนี้จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศสำเร็จผลและถ้าเกิดเศรษฐกิจของของประเทศดีเราก็จะสามารถไปยืนอยู่บนพื้นพื้นฐานหรือพื้นที่ของเศรษฐกิจของโลกได้และสุดท้ายก็จะทำให้ประเทศชาติของเราเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยคำว่าเศรษฐกิจขอบคุณครับ ประมาณนี้ เอาจริงอะพูดไปเรื่อยมากเลยอะ พยายามพยายามพูดในเชิงของความเห็นที่ไม่ใช่มาอธิบายว่าคำว่าเศรษฐกิจคืออะไร เข้าใจนะ
ทำไมจานล่ำ
เราอาจเราอาจเราอาจจะให้ได้นิดๆหน่อยๆว่าเออคำนี้คืออะไรแต่สุดท้ายแล้วเราต้องมีมุมมองหรือมีทัศนะกับคำคำนี้ ชัดเจนปะ โอ้ยตื่นเต้นนะไม่ได้พูดอย่างนี้นานอ่ะโอเค แป๊บนึงนะ ฮัลโหลฮัลโหล อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ อ่ะ โอเค คนแรกที่จะได้มาลองพูดนะครับ
สิบสี่สิบห้า
เลขที่อ่ะขออาสาสมัครก่อนดีกว่าคุณขอมีใครอยากเป็นอาสาสมัครอยากลองไหม
นราวิทย์
มีไหมมีใครอยากลองไหม
ดิสโก
อ่ะขอ คนที่จะเรียนภาษาไทยดีกว่า มีนามา
ถามโป่งอ่ะถามโป่ง
Lady first
อะไรอ่ะ
ลองดูลองดู
ดู มือสั่นละ
อ่ะนี่ตรงกลางเลยเดี๋ยวหมุนให้
ต่อไปก็หลิน
ผ้าอนามัยฟรีนะคะสำหรับหนูก็คือมันเป็นโครงการที่ดีอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าส่วนน้อยมากนะคะที่จะเห็นโครงการนี้โดยบางโรงเรียนก็มีการทำโครงการนี้ค่ะแต่ว่าสำหรับโรงเรียนเราก็ไม่มีแล้วก็แบบหนูก็อยากให้มีโครงการนี้ในประเทศนี้เยอะๆค่ะเพราะว่าภาษีผ้าอนามัยตอนนี้นะคะก็แพงขึ้นมากเลยค่ะก็เลยหนูก็เลยอยากให้มันมีโครงการดีๆอย่างนี้ในประเทศเราเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคดีนะดีนะ อันไหนเป็นทัศนะของเขา
ไม่ไหลอะไรขนาดนั้น
ข้อความไหนบ้างบทข้อความไหนคำไหนบ้างที่เขาบอกว่าเป็นทัศนะของเขา โรงเรียนเราไม่มีอันนี้ เอ่อถ้าบอกโรงเรียนเราไม่มีอันนี้จะเป็นข้อเท็จจริงแต่ถ้าบอกว่าอยากให้โรงเรียนเรามีบ้างอันนี้เป็นข้อคิดเห็นแต่สิ่งแรกที่เขาที่มีนาเปิดเลยคืออันนี้เป็นโครงการที่ดี ซึ่งอาจจะมีคนมองว่าไม่ดีก็ได้เช่นผู้ชายรู้สึกว่าทำไมฉันต้อง ทำไมเราต้องมาเสียภาษีให้ให้ผู้หญิงอย่างเงี้ยถูกปะเออจริงๆเลยนะมันไอ้คำว่าผ้าอนามัยฟรีมันมันมันเสนอทัศนะเพิ่มอีกได้ในแง่ของ ของความเท่าเทียมรูปแบบหนึ่ง ว่า เออหรืออาจจะพูดในมุมมองของผู้หญิงที่ว่า ผู้ชายไม่มีประจำเดือนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องมาเสียเงินทุกเดือนกับเรื่องที่เราไม่ไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้อย่างเงี้ยมันเป็นกลไกทางธรรมชาติอย่างเงี้ยคือแต่ว่าที่พูดมาอันเนี้ยคือดีนะด้วยด้วยเป็นการพูดฉับพลัน เนาะอันเนี้ยถือว่าทำได้ดีนะครับในประเด็นนี้อ่ะต่อไป ภาษาไทยฝ่ายชายบ้าง น่าจะรู้ตัว อ่ะใครรู้ตัวลุกขึ้น
เจสสิก้าลุกเลย
อ่ะลอง
ตบมือแล้ว
ที่จะเรียนภาษาไทยห้ามตายไปเด็ดขาด
โอ้โหเป็นเตะด้วย
ลองดูลองดู <laughs>
ไม่ได้บีบคอด้วย คนไม่เคยเล่น คน ไอ้จีนทำอะไรวะ อะไรนะ จีนทำอะไร
ตอบไม่ได้โดนเจสสิก้า
จีนเทา คืออะไรวะจีนจีนจีนโฟมเหรอ
เฮ้ยตุกเลยคนนี้ไม่เคยเล่น
เออครับอาจารย์
คนนี้ไม่เคยเล่นฝึกเลย
อ่ะลองดู
โอ้
อามอย่าพูดเพื่อนครับ
ไม่ต้องกดดันนะนี่เป็นแบบฝึกหัดเฉยๆ
ผมไม่เคยเล่นเหรอครับอาจารย์
อ่ะพูดเลยพูดเลย เรามีความคิดเห็นหรือมีทัศนะอย่างไรกับคำคำนี้
ผมคิดว่าพนันออนไลน์นะครับมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่แบบ อาจารย์พูดไม่ได้อาจารย์
อ่ะลองดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ครับ
อ่ะเราคิดว่ายังไงเราคิดยังไงกับสิ่งนี้
คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ สิ่งที่ผิดกฎหมายครับอาจารย์ มันเป็นเหมือนแบบเป็นช่องทางหนึ่งที่ ให้พวกนัก นักเล่นพนันมันเป็นช่องโหว่ครับอาจารย์ช่องโหว่ของพวก การเล่นพนันครับอาจารย์ มาเป็นสื่อรูปแบบออนไลน์แทนครับมันทำให้แบบ ทำให้ผู้คนแบบดึงดูดความสนใจได้ง่ายขึ้นครับ แค่นี้ครับอาจารย์
โอเค เก่งมาก เก่งมาก เอ่อ ลุ้นมาก เกือบออกแล้ว เกือบออกแล้ว แต่แต่ยังแต่ยังมา ไม่ไม่สุดแต่แต่มีหลุดหลุดมาในเรื่องของทัศนะเนาะ มันจริงๆแล้วอะถ้าเราพูดถึงพนันออนไลน์ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันมีแค่สองคำนั้นแหละคำว่าพนันออนไลน์คือ ดีหรือไม่ดี นี่คือความเห็นเป็นการลุ้นมากเลยจะพูดว่าดีหรือไม่ดี เนาะบางคนอาจจะมองว่าดีก็ได้ หรือบางคนอาจจะมองว่าไม่ดีก็ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพนันออนไลน์ น่าจะไปในทางที่ดีหรือไม่ดี ไม่ดี แล้วเราค่อยขยายความว่ามันไม่ดียังไง อันนี้มันคือเรื่องของลักษณะว่าเราเราเรามีมุมมองกับสิ่งสิ่งนี้ว่ามันไม่ดียังไง แล้ว มันจะทำให้เกิดผลกระทบอะไรต่อได้ อันนี้ถ้าจะพูดในเชิงของทัศนะเนาะ อ่ะโอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสนะ อันนี้เราเป็นการฝึกกันนะครับ จะได้รู้ว่าเออเรามีมุมมองยังไง พยายาม เป็นการฝึกผู้ฉับพลันด้วยนะครับ เผื่อในอนาคตเราจะต้องไปเจอต่อ
อันนี้เริ่มสุ่มแล้วใช่ไหมครับ
เนาะ อ่ะเมื่อกี้ใครผิวปาก อ่ะเชิญครับ เขาส่งสัญญาณมาว่าเขาอยากพูด ว่าเขาอยากใช้เสียง
สีเทา
ทุนนิยม ทุนนิยมคืออะไรอะ
นั่นแหละมันคืออะไร
คืออะไรอาจารย์ทุนนิยม
ทุนนิยมคืออะไร
ความนิยมอะใน
ไม่รู้จักทุนนิยมเหรอรู้จักปะ
ไม่
ความนิยม
เคยเคยเห็นอ่านอยู่ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกนี้
ทุนนิคำว่านิยมคือเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ให้ให้ให้ค่า ทุนนิยมคือ การที่สังคมมองเรื่องของเงินหรือทรัพย์สินเป็นเป็นปัจจัยหลัก สังคมทุนนิยมคือถ้าใครจนก็จะไม่ได้รับมันจะไม่ได้ไม่ได้ถูกให้ความสำคัญขนาดนั้น
ดูดูอันนี้ตัวไปเรื่อย ตั้งแต่มาม่ามา
ครับผมทุนนิยมนะครับ ผมคิดว่า
ยากไหมไม่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน ถ้าเป็นมาม่าที่ผมได้
ก็เตรียมก่อน ถ้าเรารู้ว่าคำไหน
ถ้าเป็นมาม่าผมได้
มัน
ทองคำเป็นสิ่งมีค่าในสังคม ทุกคนต้องการทองคำครับเพราะว่ามันมัน
มองเพื่อนมองเพื่อน
เพราะว่ามันมันมัน มันฉวยมัน มันมันเอ่อ มันมีค่ามันแลกแบบมันเก็บไว้นานๆมันก็จะขึ้นได้ครับมันก็ลงได้ครับตอนนี้ทองก็กำลังขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้ครับ ครับผม
เออก็ ก็พยายามนะแต่ก็ยังไม่ไม่สุด จริงๆทองคำจะพูดยังไงอะทองคำก็เป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็เป็นตัว ที่ทำให้รับประกันเรื่องของ เอ่ออะไรนะ
เงินตรา
ค่าเงินเนาะดังนั้นสุดท้ายแล้วทองคำมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็คงปรารถนาแล้วก็อยากจะได้ นะครับ เออประมาณนี้ทุนนิยมเข้าใจเขาทุนนิยมปะ ทุนนิยมมันจะมีเคยคือคำว่านิยมอ่ะมันจะต่อท้ายมันจะเป็นคำศัพท์ทางทางหลักสังคมศาสตร์เนาะจะมีสังคมนิยมทุนนิยม
รัฐนิยม
ประชานิยม รัฐนิยมอันเนี้ยก็คือการนิยมหรือการให้ค่าสิ่งไหนทุนนิยมคือการให้ค่ากับนายทุนหรือคนที่มีเงินเป็นหลักดังนั้นถ้าถ้าพูดถึงทุนนิยมก็คืออาจจะบอกมองว่าทุนนิยมมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่ว่าทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องของเงินหรือเศรษฐกิจเป็นหลักแต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราจะไปหนักที่ทุนนิยมอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้มองสภาพความเป็นอยู่ของชีวิตของคนก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์ขนาดนั้นสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมองว่าทุนนิยมอ่ะที่ความพอดีของทุนนิยมคืออะไรและมันจะไปช่วยเหลือหรือหรือไปสนับสนุนคนในทุกๆชนชั้นได้ยังไงบ้าง อันนี้คือลักษณะของประมาณทุนนิยมเนาะ อ่ะขออีกสักคนหนึ่งหรือสองคนดี ใครดี
มีแบงค์ต้องมีปอน
อ่ะหัวหน้าห้องหัวหน้าห้องมา
แตกแตก
หัวหน้ามา
บ้าที่สุด ได้ผ้าอนามัยมาที่หา
ล่ำยาวเลย
มหาวิทยาลัย
จีนเขา
แหมพูดเก่งเลยอยู่ในห้อง
ซอฟต์พาวเวอร์
Layer custom on the rock
พูดตลอดพู
สวัสดีครับ
ซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร สิ่งขึ้นชื่อ
คิดว่าซอฟต์พาวเวอร์คือสิ่งที่ขึ้นชื่อของของ ของที่ที่นั้นนะครับ เพราะว่า มันเป็น มันเป็นเหมือนของขึ้นชื่อของ สถานที่นั้นนะครับ ทำให้สถานที่นั้นได้เป็นที่นิยมมากขึ้นและทำให้ได้รู้จักจาก สังคมมากขึ้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเรามีความคิดเห็นยังไงกับคำว่าซอฟต์พาวเวอร์
มีความคิดมีความคิดเห็นว่า <coughs> มีความคิดเห็นว่า เป็น เป็นเหมือน เครื่องชวนชวนเชิญ ชวนเชิญคนให้มา มาเนี่ยครับ มา มาเนี่ย
อ่ะโอเค ตอนแรกอ่ะตอนแรกเหมือนจะออกแต่ไปออกเป็นการอธิบายข้อเท็จจริงมากกว่าให้นิยามว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรถูกปะก็เลยก็เลยถามเราว่าเรามีความเห็นยังไงเขาก็พยายามบอกว่ามันเป็นเป็นเครื่องมือในการ เชิญชวนชวนเชิญ ใช่ไหมให้คนมามาที่เนี่ยก็คือมาเที่ยวหรือมามา จับจ่ายใช้สอยตรงนี้เนาะอ่ะขออีกสักคนดีกว่า มีใครอาสาสมัครไหม อ่ะจำมาจำมา
นี่นะครับของนี้ไปเรื่อย
อ่ะ
ได้ทั้งวัน
วันนี้ได้ทั้งวัน
โ
โอ้ยเงินดิจิตอล
องค์อิงคนสีเขียวออกเยอะมากเลย อ่ะลองดูลองดู
เงินดิจิตอลนะครับ มันเป็นเหมือนค่าเงินของโลกเสมือนนะครับ ซึ่งมันเป็นค่าเงินที่สำหรับใช้ในการอยู่ในโลกออนไลน์นะครับ ห้าจี หรือ สี่จี นะครับ เงินดิจิตอลนะครับ มันสามารถใช้ได้หลายหลากหลายรูปแบบนะครับ เช่น พวกเงินในธนาคารหรือว่า เงินในสารระบบต่างๆนะครับ เงินดิจิตอลทำได้ทำได้หลายอย่างนะครับ เช่น การเอาไปลงทุนหรือว่าการเอาไปเทรดนะครับ
ไม่ใช่ดิจิมอนที่เช็ด
ซึ่งมันเป็นค่าเงินยุคใหม่นะที่ใช้ที่มันเข้ามาแทนเงินสดนะครับ ตอนนี้เงินดิจิตอล ซึ่งใช้กันหลากหลายทั่วประเทศนะครับหลากหลายประเทศด้วย ซึ่งตอนนี้ที่หลักจะเป็นสหรัฐสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนนะครับที่กำลัง ใช้จะเป็นกำลังเป็นผู้นำเงินดิจิตอลนะครับขอบคุณครับ
เออไม่ตายไหนไม่ตายไหนก็ อธิบายได้ได้ชัดเจนนะแต่ว่าก็จะมีความเป็นการอธิบาย ให้ความรู้ให้ให้นิยามศัพท์ประมาณหนึ่งเนาะอ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างวันนี้มีใครอยากลองอีกไหม มีใครอยากลองไหมมีใครอยากลอง
นัทพงศ์เขาบอกเขาอยากลอง
ณัฐพงศ์อยากลองอ่ะณัฐพงศ์อยากลอง
อาจารย์ต้องให้โอกาสคนหน่อยครับ
รู้ว่าเสียงแต่
ณัฐพงศ์อยากลอง
เฮ้ยตบมือให้ดัมเบเยอร์หน่อย ตบมือให้ดัมเบเยอร์หน่อย พอถ้ากินทางก็ยี่ยิงยี่อยู่อยู่ไม่ต่อ ตรงเลย
เดี๋ยวอยู่ข้างในเนี่ยพูดเก่งจังเลยเนาะ
ปอนชอบเลย
ครับผมมองว่าโลกเสรีนะครับเป็นโลกที่ดีครับเราสามารถสร้างจินตนาการนะครับเพื่อที่จะทำอะไรก็ได้แล้วแต่ของเรานะครับ มันทำให้คนมีความสุขครับ ก็เหมือนเล่นเกมครับมันเข้าไปอยู่ในโลกของ เกมครับมันได้ใช้เวลาส่วนตัวกับคนอื่นครับเฮ้ย ใช้เวลากับตัวเองครับแล้วก็สามารถหาเพื่อนใหม่ได้ด้วยครับ
ใช้เวลาส่วนตัวของคนอื่น
ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำครับ ผมครับ
เก่งเกิน
เออเขาขึ้นมาเขาให้ความเห็นว่าเออคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดี อ่ะ โอเค นะครับมีใครอยากลองอีกไหมหรือไม่มีแล้ว
ชนกันครับชนกันเราอยากลองแต่เราไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับ
ชนะพร
ชนกันกับกิติกรเขาบอก
ชนะพรชนะพร
พิธีกรอยากลอง
ใคร
ผมว่าผมว่าชนกันดีกว่าครับ
ชนะพร
ใครใครอยากลองออกมาเร็ว
ไปไป
มีไหมลองมีไหม
อาจารย์พี่ตีขออนาคตครับ
อ่ะเร็ว ไม่อยากฟังสี่พูดมากกว่า
ผมอยากฟังพูดอ่ะ
ลัทธิเต่ามีไว้เลย
เรียบร้อย
ยี่ยิงยี่ยิง
อนาคตนะครับสำหรับผมนะเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้รวมถึงตัวผมนั้นก็ไม่มีอนาคตเหมือนกัน แล้วก็อนาคตสำหรับคนอื่นเป็นสิ่งที่กำหนดและรู้ตัวดีว่า
พี่ติยังไม่มี
ไม่อะทุกคนมีกำหนดอนาคตตัวเองได้ ในความคิดของผมนะอนาคตมันเป็นสิ่งที่มันไม่แน่นอนเพราะว่าผมในตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าต้องการอะไร ขนาดสายที่เรียนต่อก็ยังไม่รู้เหมือนกัน มหาลัยก็ไม่มีต่ออนาคตก็ดับศูนย์ดับมืด เพราะงั้นอนาคตสำหรับผมก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
เปิดมาดีแล้วก็จมน้ำ แล้วก็โผล่ขึ้นมาหายใจตอนท้ายอีกรอบนึงถ้าพูดต่อก็น่าจะจมเลยคราวนี้ อ่ะโอเคทำได้ดีนะทำได้ดีนะ
เฮ้ยเขาเรียกร้องกันเต็มเลยชนกัน
พอยังพอยัง มา อ่ะอ่ะมามาไอมาไอมา อ่ะไอมา
โดนแล้วจะหนาว พี่ใหญ่จิ้มเท้าจิ้มเท้า โลกร้อนด้วยไอ้ โลกร้อนคืออะไร โลกร้อนนี่อะมือขยับ คืออะไร ภาวะโลกร้อน ขอเสียงให้ ต่อไปก็กิตติกรกับระพีพัฒน์คอมโบต่อเลย
โลกร้อน ภาวะโลกร้อนไง
ครับฮัลโหลครับ
ค่าตัวแปดแสน
เนี่ยครับโลกร้อนนะครับคือผมคิดว่ามัน มัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องอิวตอนนี้ดิ เฮ้ยจะร้องอิวอย่างเดียวเลยอ่ะ
แบบถ้าคนเราดูแลรักษาโลกครับก็ไม่เกิดภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็จะแบบโลกก็จะแบบดีขึ้นครับมีความเย็นแบบพุ่งขึ้นสูงครับไม่โลกไม่ร้อนเกินไปครับอยากให้ทุกคนรักษาธรรมชาติมากขึ้นครับขอบคุณครับ
เขาจบดีเนาะ เขาจบแบบว่าฝากให้ทุกคนรักษาธรรมชาติเออ
ไม่พี่พัดครับแล้วพี่พัด
อ่ะ น่าจะสมควรแก่เวลาวันนี้
ใช่ครับแล้วพี่พัดอีกคนพี่พัดคนท้ายเลยครับ
นะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวให้สอบ โอเค อ่ะโอเคพอพอเข้าใจเรื่องของทัศนะมามากขึ้นไหม เข้าใจนะก็คือเป็นเรื่องของความคิดเห็นนะครับแล้วก็ลอง ลองตั้งคำถามกับสิ่งที่อยู่รอบตัวลองตั้งคำถามกับคำที่เป็น keyword เป็นประเด็นในสังคมแล้วเรา ลองแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนั้นดูนะครับว่าเราเข้าใจ และเรามีความคิดเห็นมีมุมมองมากน้อยแค่ไหนนะครับการที่เรามีความรู้ มันก็ เป็นสิ่งที่ดีในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราสามารถมีความคิดเห็นแสดงมุมมองมีเหตุผลที่จะเชื่อมโยงนั้นได้มันจะทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับอ่ะโอเควันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับหัวหน้าบอกได้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ